สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ก็มาในหัวข้อการเลือกเครื่องชั่งที่เหมาะสม เออ เราจะมีวิธีการเลือกเครื่องชั่งยังไง อ่า สิ่งของที่เราจะวัดน้ำหนักเนี่ย เราควรที่จะใช้เครื่องมือตัวไหนนะคะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องรู้จักเครื่องชั่งก่อนนะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือเครื่องชั่งแบบแขวน อ่า ตัวนี้นะคะ ก็คือเห็นสัญญา เอ่อ ลักษณะมันไหมลูก ก็คือมีหน้าปัดใช่ไหม แสดงเป็นตัวเลขดิจิตอลถูกไหมคะ แล้วก็มีตะขอ อ่า ตะขอตัวนี้นะคะ ก็คือเอาไว้เกี่ยวสิ่งของที่เราจะวัดนั่นเองนะ แล้วเขาบอกว่าพิกัด สองพัน กิโลกรัม หมายความว่ายังไงลูก พิกัด สองพัน กิโลกรัมเนี่ย ก็คือน้ำหนักที่เครื่องชนิดนี้นะคะ สามารถวัดได้ถึง สองพัน กิโลกรัมเลย เออ เยอะไหม เยอะมากเลยนะ อ่ะ ตัวที่สองนะคะ คล้ายๆกับตัวแรกค่ะ เออ เครื่องชั่งแบบแขวนเหมือนกัน แต่มันจะมีขนาดที่เล็กกว่านะ และพิกัด ห้าสิบ กิโลกรัม เออ น้อยกว่าตัวแรกเยอะเลยใช่ไหม ห้าสิบ กิโลกรัมเนี่ย เออ ไม่ ไม่ได้ถือว่า เอ่อ หนักเกินไปนะคะ อ่ะ ตัวที่สาม ก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักรถ เออ เครื่องชั่งน้ำหนักรถก็ตรงตัวเลยค่ะ เอ่อ เครื่องชั่งชนิดนี้นะคะ ก็สำหรับไว้ชั่งน้ำหนักของรถโดยตรงเลยนะ ต่อไปตัวที่สี่นะคะ ตัวนี้ เออ เราเห็นบ่อยแล้วนะคะ เครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งสปริงตัวนี้นะคะ ก็คือมีตัวเลขถึงเลขสามใช่ไหม ดังนั้น เอ่อ เครื่องชั่งนี้ก็วัดน้ำหนักได้ถึงแค่สามกิโลเองเนาะ ต่อไป เครื่องชั่งสปริง อ่า ที่พิกัด สามร้อย กิโลกรัม ตัวนี้นะคะ ก็คือจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ถูกไหม แต่มันก็สามารถ มันก็คือตัว เอ่อ เครื่องชั่งสปริง คล้ายๆกับตัวที่สี่นะคะ แต่ เอ่อ จะรับน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักได้มากกว่าเยอะเลยนะคะ ก็คือถึง สามร้อย กิโลกรัมเลยนะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างแรกกันนะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ข้าวสารหนึ่งกระสอบ เออ หมายความว่าข้าวสารหนึ่งกระสอบเนี่ย ถามว่ามันหนักไหมลูก เออ เวลาเราไปเดินตลาดไปเดินห้างเนี่ย เราจะเจอข้าวสารหนึ่งกระสอบใช่ไหม เออ หลายกระสอบใช่ไหมคะ แล้วหนึ่งกระสอบเนี่ย คิดว่ามันสามารถที่จะใช้เครื่องวัดชนิดไหน อ๋อ ถามว่าตัวแรกเลย เครื่องชั่งแบบแขวน อืม ตัวนี้เนี่ยสามารถวัดได้ไหม ข้าวสาร เรา เราจะวัดแค่ข้าวสารหนึ่งกระสอบเองนะ ถามว่ามันเหมาะสมไหมลูก ตัวแรกเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะคะ โอเค ตัวที่สองนะ เครื่องชั่งแบบแขวน ถามว่ามันเหมาะสมไหมลูก พิกัดก็คือ ห้าสิบ กิโลนะ ข้าวสารเนี่ยคิดว่ามันน่าจะถึงไหมลูก ทำได้ไหม ทำได้นะคะ เออ ข้าวสารเนี่ยมัน เอ่อ มันก็ไม่ได้หนักเกินไปใช่ไหม คน คนเรายังสามารถที่จะแบกไว้ข้างหลังได้อยู่นะคะ ห้าสิบกิโลเนี่ยนะ ข้าวสารหนึ่งกระสอบมันก็สามารถที่จะใช้เครื่องวัดชนิดนี้ได้นะคะ อ่ะ ตัวที่สาม เออ เหมาะสมไหม ไอ้เครื่องที่สามเนี่ยมันสำหรับรถถูกไหม ดังนั้นไม่ใช่ละ ต่อไปตัวที่สี่นะคะ ก็คือเครื่องชั่งสปริง ถามว่ามันรับได้ไหม มันชั่งได้แค่สามกิโลเองอะ เออ ข้าวสารเนี่ยมันต้องมากกว่าสามกิโลไหม โอ้ มันต้องมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหม ดังนั้นมันไม่เหมาะสมค่ะ ต่อไปตัวที่ห้า ตัวที่ห้านี้นะคะ พิกัดสามร้อยกิโลกรัม โอ้ ข้าวสารเนี่ยคิดว่าสามารถที่จะวางไว้ตรงเครื่องชั่งนี้ได้ไหม คิดว่าได้ไหมคะ อ่า ได้นะคะ โอเคอ่ะ นี่คือ ก็คือของแต่ละสิ่งอ่ะ เราสามารถที่จะ เอ่อ หาคำตอบได้หลายแบบนะ โอเคไหม ต่อไปตัวที่สองนะคะ อ่ะ เครื่องชั่งเดิมเลยนะลูก แต่สิ่งของที่ครูจะถามตัวต่อไป ก็คือรถ เออ ง่ายมากข้อนี้ เราควรที่จะเลือกเลข เลขอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวไหนลูก ก็ต้องข้อที่สามใช่ไหม ก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักรถเลย ถูกไหมคะ เออ รถเนี่ยหนึ่งคันหนักไหม หนักมากเลยใช่ไหมคะ โอ้ ดังนั้นเราก็ต้องใช้เครื่องชั่งที่สามนั่นเอง อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ ก็คือ อ่า มันคืออะไรคะ แอปเปิล เออ แอปเปิลเนี่ยมันมีหลายลูกไหม มีหลายลูกเลยใช่ไหมคะ ก็คือเป็นหนึ่งตะ หนึ่งตะกร้านะคะ หนึ่งตะกร้า แล้วคิดว่าหนึ่งตะกร้าเนี่ย มันน่าจะหนักมากไหม โอ้ ถามว่าเลข เลขหนึ่งเนี่ย ใช้ได้ไหม โอ้ ไม่น่าจะใช้ได้ถูกไหมคะ ต่อไปเลข เลขสองทำได้ไหม เออ มันก็ไม่เหมาะสม จริงไหม สามเนี่ยตัดไปได้เลย สี่ได้ไหมคะ สี่ได้ไหม ได้นะ โอเคไหม อ๋อ ได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ แอปเปิลเนี่ย เอ่อ มีกี่ลูกเอ่ยใน ในตะกร้า สอง สี่ หก เออ หกลูกใช่ไหม หกลูกเนี่ย มันก็ไม่น่าจะเกิน สามกิโลใช่ไหม มันน่าจะวัดได้นะคะ โอเค แล้วห้าเนี่ยเหมาะสมไหม ห้าเหมาะสมไหมคะ ไม่เหมาะใช่ไหม โอ้ อะ ต่อไปนะคะ ก็คือการเลือกหน่วยน้ำหนักที่เหมาะสม เออ ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ ทวนก่อนนะลูกว่าหน่วยน้ำหนักเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยก็คือกรัม เออจำได้ไหม มีกรัม มีขีด มีอะไรอีกเอ่ย กิโลกรัม อ่า ตัวสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือตัน บางคนอาจจะยังไม่ได้ยิน ไม่เคยได้ยินนะคะ ก็คือตันเนี่ยจะเป็นหน่วยที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ครูเรียงลำดับจากน้อยไปมากนั่นเอง กรัมคือหน่วยย่อยสุดนะคะ ก็ขีดตรงกลาง กิโลกรัมก็คือหนักเพิ่มน้ำหนักขึ้นมานะคะ แล้วก็ตันคือหนักมากที่สุดเลยนะคะ โอเคไหม อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูจะทบทวน เอ่อ น้ำหนักนะคะ ว่าเราจะยังจำได้ไหม อ่ะ ตัวแรกเลยค่ะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ก็คือเท่ากับหนึ่งขีด อ่า เราพยายามมอง มองให้ออกนะลูก หนึ่งร้อยกรัมเนี่ย เออ ถือว่าไม่เยอะนะ เห็นไหมครู เอ่อ เห็น เห็นแอปเปิลไหมลูก แอปเปิลหนึ่งลูกเนี่ย เออ มันอาจจะหนักหนึ่งร้อยกรัมนะคะ หนึ่งร้อยกรัม หมายความว่ามันก็คือหนักหนึ่งขีดนั่นแหละ โอเคไหม ต่อไปถ้าจากหนึ่งขีดเนี่ย จากหนึ่งขีดเนี่ย เพิ่มไปเป็นสิบขีดล่ะ เออ เพิ่มไปเป็นสิบขีด อ่า มันก็คือ อ่ะ สมมติตะกร้าแอปเปิลชนิดนี้นะคะ ก็คือหนักถึงสิบขีดเลย เราสามารถพูดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือตะกร้านี้นะคะ มันหนักหนึ่งกิโลกรัมด้วย โอเคไหม สิบขีดมันก็คือหนึ่งกิโลกรัมนั่นเอง โอเคไหมคะ อ่า แล้วก็ถ้าจากหนึ่งกิโลกรัมเนี่ย อัพ โอ้ อัพไปเป็นหนึ่งพันกิโลเลยล่ะ เออ หนึ่งพันโลเลยนะลูก ก็คือ เออ หนึ่งพันกิโลกรัม มันก็คือหนึ่งตัน หนึ่งตันนี้นะคะ เห็นหน่วยไหมลูก หนึ่งตันตันเนี่ยจะ จะมีน้ำหนักเยอะมากนะ แล้วดูรถนะคะ เออ เวลาเราพยายามมองภาพให้ออกนะลูก หนึ่งพันกิโลเนี่ยมันหนักมากเลยนะ มันเหมือนกับรถหนึ่งคันเลยอะ เออ ใกล้เคียงกับรถเล็กๆหนึ่งคันเลยนะ เออ ซึ่งมันก็มีค่าเป็นหนึ่งตัน ถ้าหนึ่งพันกิโลกรัมก็คือหนึ่งตันนั่นเอง โอเคไหม อ่ะ ต่อไปเลยนะคะ ครูจะถามว่าถ้าแหวะ ถ้าแปรงหวีผมหนัก สองร้อยสามสิบ จุดๆๆ เออ หมายความว่าเราต้องเติมหน่วยข้างหลังเข้าไปนะคะ ถามว่าแปรงนี้เนี่ย ถ้าเราใส่ แล้วเราเห็น เห็นตัวเลขไหมคะ สองร้อยสามสิบ เนี่ย ถ้าเราใส่ขีดได้ไหม ขีดเนี่ย โอ้ สองร้อยสามสิบ ขีด มัน มันจะถึง มัน มันเกินไปไหมคะ เกินไปไหม เออ มันต้องเป็นอะไรเอ่ย กรัมได้ไหม สองร้อยสามสิบ กรัม เออ สองร้อยสามสิบ กรัม เป็นไปได้ไหมคะ อ่า เป็นไปได้นะคะ เพราะว่า สองร้อยสามสิบ กรัมเนี่ย คือคำตอบที่ถูกต้องนะ ถ้าเราเอาขีดเนี่ย โอ้ สองร้อยสามสิบ ขีดเลยเหรอ มันขนาดสิบ แค่สิบ ขีดอ่ะ มันคือ หนึ่ง กิโลกรัมนะ แล้วหวีชนิดนี้มันไม่ มันน่าจะไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัม ถูกไหม ดังนั้น สองร้อยสามสิบ กรัม คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปกระเป๋าน้ำ นักเรียนหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ จุดๆๆ อ่า กระเป๋าเนี่ยคิดว่าหนักไหมเอ่ย หนักไหม เออ ค่อนข้างหนักใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้ว่าหนักมาก ถูกไหมคะ ครูถามว่าถ้าเราใช้กรัมได้ไหม กรัมหรือขีดเอ่ย เออ ขีดได้ไหมเอ่ย ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม ถ้า หนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่าขีด มัน มัน มันดูเวอร์เกินไปใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องเป็นกรัมนั่นเองนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม โอเคไหม อ่ะ ต่อไปนะคะ เค้กวันเกิดหนักแปด อ่า ดูดีๆนะ เค้ก เค้กชนิดนี้นะคะ ก็ ก็เป็นขนาดที่ เอ่อ ค่อนข้างใหญ่ระดับหนึ่งนะคะ แล้วมี มีหน่วยเป็นอะไรลูก เออ กรัมได้ไหม แปด กรัม เป็นไปได้ไหมคะ น้อยมากเลยนะ แปด กรัมเนี่ย เออ มันไม่สมเหตุสมผล ถูกไหม ถ้าขีดล่ะ ได้ไหม แปด ขีดได้ไหมคะ ถ้า สิบ ขีดเนี่ย มันใกล้ มันคือ หนึ่ง กิโลกรัมใช่ไหม แล้วเค้กเนี่ย เค้กหนึ่งก้อนใหญ่เนี่ย มันเกือบเกือบหนึ่งกิโลไหมคะ เออ ดังนั้น แปด มันต้องเป็นอะไรเอ่ย แปด แปด ขีดนั่นเอง โอเคไหม เออ แปด กิโลกรัมคงไม่ใช่อยู่แล้วใช่ไหมคะ แปด ตันก็คงไม่ใช่อยู่แล้ว เนาะ อ่ะ ตัวที่สี่นะคะ วัวหนัก อ่า วัวหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ถามว่าตรงนี้นะคะ เราต้องใส่หน่วยอะไรเอ่ย โอ้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขีดได้ไหม เออ วัวตัวใหญ่มากเลยนะ อืม แล้วขีดได้ไหม กรัมได้ไหม ไม่ได้นะคะ ตัวต่อไปคือกิโลกรัม เป็นไปได้ไหม หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม โอ้ วัวเนี่ยหนักกว่าคนอีกถูกไหมคะ คนเนี่ย เอ่อ เราจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ลูก อ่า คนหนึ่งคนก็อยู่ที่ ห้าสิบ กิโลกรัม หกสิบ กิโลกรัม เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะคะ วัวต้องหนัก ต้องหนักกว่าคนแน่นอน ดังนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนั่นเอง โอเคไหม ต่อไปรถบรรทุกทรายเออตัวนี้เลยนะคะ เป็น เป็นน้ำหนักที่หนักมากใช่ไหม สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถามว่าตรงนี้เนี่ยเราจะใส่อะไรเอ่ย โอ้ใส่ตันได้ไหม โอ้ไม่ได้นะ เพราะว่าตันเนี่ยแค่หนึ่งตันก็ หนึ่งพัน กิโลกรัมแล้ว ดังนั้นตรงนี้นะคะมันต้อง อ่า หนึ่งพัน กิโลกรัมก็คือหนึ่งตันใช่ไหม ดังนั้นตรงนี้นะคะก็ต้องใส่กิโลกรัม ทำไมถึงต้องเป็นกิโลกรัมคะ ก็เพราะว่า อ่า สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย มันก็คือ สาม ตันกับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมนั่นเอง โอเคไหมตรงนี้ อ่ะ ตัวสุดท้ายเลยช้างนะคะ เออ แต่มีสองที่ให้เราใส่นะลูก ช้างหนัก ช้างหนักไหมลูก หนักแน่นอนนะคะ แล้วสองอะไรเอ่ย สองกิโลได้ไหม เออ เหมือน เหมือนแอปเปิลใช่ไหม ไม่ได้ ถูกไหมคะ ช้างเนี่ยต้องหนัก หนักกว่าคนแน่นอน หนักกว่าเยอะเลยใช่ไหม ดังนั้นตรงนี้ควรจะเป็นอะไรคะ กิโลกรัมหรือตันลูก แน่นอนก็ต้องเป็น ตัน ถูกไหม สองตัน โอ้ กับ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เออ หน่วยที่ถัดจากตันคืออะไรคะ กิโลกรัม ดังนั้นเราก็ใส่กิโลกรัมไปเลย ยากไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นให้นักเรียนเนี่ยพยายามทำความเข้าใจหน่วยแต่ละหน่วยให้ดีๆนะ เออ โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็ อ่า อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องครูดาด้วยนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ